สวัสดีค่ะ พบกับไฮไลท์ก่อนเปิดตลาดประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทย เริ่มต้นสัปดาห์นี้ตลาดเงินตลาดทุนน่าจะกลับมาอยู่ในบรรยากาศระมัดระวังอีกครั้งนะคะ มีสัญญาณมากขึ้นที่สะท้อนว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นสาเหตุให้ต้องมีการทยอยประกาศมาตรการล็อกดาวน์กำลังส่งผลกระทบทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเป็นไปอย่างล่าช้าทั้งในสหรัฐและยุโรป นอกจากนี้ นักลงทุนยังมีความกังวลต่อเรื่องมาตรฐานและความปลอดภัยของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า หลังเริ่มทยอยเห็นปัญหาของประเด็นดังกล่าวในหลายๆประเทศ จุดสนใจสำคัญของตลาดในสัปดาห์นี้ น่าจะอยู่ที่ผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกลุ่มแบงก์ สถานการณ์ทางการเมืองของไทย รวมถึงประเด็นทางการเมืองของสหรัฐ โดยเฉพาะพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีของนายโจไบเดนในช่วงกลางสัปดาห์ และนั่นคือทั้งหมดของไฮไลท์ก่อนเปิดตลาดที่นำมาฝากกันในวันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ